กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวกูกูลิงกูลิงไก่กาทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Draconia Saga นะครับเวอร์ชัน Closed Beta ครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพาเพื่อนๆเนี่ยเก็บหีบลับนะครับผมที่อยู่ในอ่าวพ็อกลี่นะครับนี่เลยมีทั้งหมด 5 หีบลับนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ผมก็จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำ quest นี้ด้วยนะครับ เป็น quest ปริศนาคำทายแห่งอ่าวนะครับผมเนื่องด้วยผมเห็น เพื่อนๆเนี่ยหลายคนติด quest นี้นะครับผมก็ไม่รอช้าไปเก็บหีบก่อนนะครับ ตามผมมาได้เลย ครับผมสำหรับหีบแรกนะครับผมก็จะอยู่หลังตรงนี้นะครับผมหลังบ่อน้ำนะให้เพื่อนสังเกตดีๆนะครับผม ก็ไปต่อที่หีบ2กันเลยครับ ครับผมสำหรับหีบที่2นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชม ไปต่อที่หีบ3กันเลยครับ ครับผมก็หีบที่3ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมที่คนยืนอยู่นะครับ ไปต่อที่หีบที่4กันเลยครับผม ครับผมหีบที่4ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เพื่อนเดินมาตรงมุมซ้ายบนนะครับ ตรงนี้ครับผมจะอยู่ตรงหลังหินตรงนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็หีบสุดท้ายก็ตามผมมาได้เลยครับ สำหรับหีบสุดท้ายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่เลยครับ ตรงนี้เลยครับผม สำหรับใครที่อยากได้สถานที่ในการเก็บหีบต่างๆนะครับผมก็จะเปิดตามนี้เลยครับ ครับผมส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการทำ quest นี่นะครับผมปริศนาแห่งอ่าวนะครับผมให้เพื่อนๆตามผมมาได้เลยครับ ครับผมก็สำหรับ quest เรืออยู่บนท้องฟ้านี่นะครับผมก็จุดแรกก็จะเป็นตรงนี้ครับผมคุณผู้ชม ให้มาค้นหาสมบัติตรงนี้เลยครับ จุดที่1นะครับผม แล้วก็จะได้เป็น option เป็น quest อันนี้นะครับผมดาบแตกหักนะ แล้วมันก็จะให้ไปหาจุดที่2นะครับผมเพื่อนๆก็ตามผมมาได้เลยครับ ครับผมสำหรับจุดที่2นะครับผมก็จะอยู่ตรงเรือนี้นะครับผมเป็นเรือที่แตกนะนี่ครับคุณผู้ชมกดค้นหาสมบัติได้เลยครับ พอเรากดค้นหาเสร็จนะครับผมมันก็จะให้ไปจุดที่3นะครับผมให้เพื่อนๆตามผมมาได้เลยครับ ครับผมสำหรับจุดสุดท้ายนะครับผมในการค้นหาสมบัตินี่ก็คือตรงนี้เลยครับผมนี่นะครับเพื่อนๆ กดค้นหาได้เลยครับ หลังจากเราค้นหาครบทุกจุดแล้วครับผมให้เรามันก็จะกดตรง quest ตรงนี้นะครับผมคุยกับคนที่ชื่อว่าลอฟนะครับคุณผู้ชม นี่เลยครับ คุยเสร็จปั๊บมันก็จะ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมในสำหรับไอ้ quest ปริศนานะครับผมหีบลับแห่งอ่าวพ็อกลี่นะครับผมคุณผู้ชม ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ของผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ